เป็นข่าวครับแน่นอนครับว่านอกเหนือจากข่าวสารมากมายที่เราต้องนำเสนอให้ท่านผู้ชมรับชมกันก่อนนะครับในปีนี้เองเป็นปีมหามงคลนะครับเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เชิญทุกท่านรับชมสารคดีเฉลิมพระเกียรตินะครับในชุดทรงพระปรีชาสามารถด้านการทหารครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สนพระราชฤทัยในวิทยาการด้านการทหารมาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ เมื่อทรงสำเร็จการศึกษา ปริญญาอักษรศาสตร์บัณฑิต สาขาการศึกษาด้านการทหาร คณะการศึกษาด้านการทหาร จากมหาวิทยาลัยนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลียแล้ว ทรงเข้าฝึกเพิ่มเติมในหลักสูตรต่างๆของกองทัพบกออสเตรเลีย อาทิ การฝึกโดดร่ม หลักสูตรทบทวนวิชาอาวุธและยุทธวิธี หลักสูตรยุทธวิธีชั้นผู้บังคับกองร้อย หลักสูตรวิชาลาดตระเวน หลักสูตรการรบพิเศษ และหลักสูตรอื่นๆ รวมทั้งทอดพระเนตรงานในกองทัพเรือ กองทัพอากาศของออสเตรเลีย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยังสนพระราชฤทัย และทรงเข้ารับการศึกษาหลักสูตรต่างๆ ทางด้านการบินอีกมากมาย ทำให้พระองค์มีพระประสบการณ์และทรงพระปรีชาสามารถด้านการบินในระดับสูงมาก ทรงรอบรู้เทคนิคสมัยใหม่ ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ทรงมีชั่วโมงฝึกบินอย่างต่อเนื่อง นับเป็นสิ่งที่ยากสำหรับนักบินทั่วโลกจะทำได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ใส่พระราชฤทัยความมั่นคงของชาติเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะการป้องกันประเทศ ซึ่งเมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมฐานปฏิบัติการ บ้านหมากแข้ง ตำบลกกสะท้อน อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย เพื่อทรงบำรุงขวัญแก่เหล่าทหารกล้า ขณะนั้นบ้านหมากแข้งเป็นพื้นที่สีแดง และอยู่ระหว่างการสู้รบของทหารไทยกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์อย่างหนัก พระองค์ได้ประทับแรมที่ฐานปฏิบัติการบ้านหมากแข้ง โดยมิทรงหวั่นเกรงอันตรายใดๆ ทั้งทรงบัญชาการรบอีกด้วย อันเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ทหารตำรวจ อาสาสมัคร และราษฎรในพื้นที่เป็นล้นพ้น ต่อมากองทัพภาคที่หนึ่ง ได้ขอพระราชทานจัดสร้างประติมากรรมเทิดพระเกียรติบ้านหมักแข้งขึ้น เพื่อเป็นพระราชอนุสรณ์ ที่ทรงเข้าร่วมปฏิบัติการสู้รบ กับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ทรงกล้าหาญและเด็ดเดี่ยว อีกทั้งเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานแห่งความภาคภูมิใจ และประวัติศาสตร์ของกองทัพไทยและปวงชนชาวไทย ถึงแม้ทุกวันนี้ประเทศไทยจะไม่มีสมรภูมิรบอย่างในอดีต พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยังทรงห่วงใยเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจ ฝ่ายความมั่นคงที่ปฏิบัติงาน และราษฎรในพื้นที่ที่เสี่ยงอันตรายเสมอมา โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้องคมนตรี เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใย และเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบเป็นขวัญกำลังใจมาโดยตลอด นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดมิได้